โรเบิร์ต ฮันเตอร์เป็นพ่อค้าชาวยุโรปคนแรกที่อาศัยอยู่ในสยาม เขาเป็นคนกลางที่สำคัญที่สุดระหว่างราชสำนักมาเป็นเวลากว่าสองทศวรรษ โดยทำหน้าที่เป็นนักการทูตอย่างไม่เป็นทางการในสมัยรัชกาลที่สอง ฮันเตอร์มีพื้นเพมาจากชาวสกอตแลนด์ครอบครัวของเขาทำอาชีพเป็นพ่อค้า ตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ สิบแปด พวกเขาทำงาน ส่งออกยาสูบจากเวอร์จิเนียไปยังฝรั่งเศส แต่ธุรกิจนั้นจบลงด้วยการเริ่มต้นของการปฏิวัติอเมริกาพวกเขาเริ่มผลิตผ้าลินินผ้าฝ้าย และแก้วจากบ้านเกิดใกล้กับเมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์ฮันเตอร์ไปอินเดียเป็นครั้งแรกเพื่อเรียนรู้การซื้อขาย เขามาถึงสิงคโปร์ที่เพิ่งก่อตั้งบริษัทในปี สองพันสามร้อยหกสิบสอง และก่อตั้งบริษัทชื่อฮันเตอร์วัตแอนด์คอมพานี ขณะที่เขาอยู่ที่นั่นบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษได้ส่งเจมส์โลไปปฏิบัติภารกิจทางการทูตครั้งแรกที่สยามในปี สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ดโลเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ เขาเป็นนักเรียนไทยยุคแรกด้วย โลต้องการขอความช่วยเหลือจากสยามในการรุกรานของอังกฤษในพม่า และได้รับข้อตกลงเรื่องสิทธิการค้า กับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่างไรก็ตาม โลไม่ประสบความสำเร็จประกอบกับในเวลาเดียวกันก็ได้รับการอนุญาตจากกษัตริย์ให้พาอินจันไปทัวร์อังกฤษอินจันและครอบครัวต่างก็ยินดี แต่ต้องใช้เวลา ห้า ปี จึงจะได้รับอนุญาตในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ฮันเตอร์และหุ้นส่วนธุรกิจชาวอเมริกันของเขา และกัปตันเรือชื่ออาเบลคอฟฟินล่องเรือไปบอสตันในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ยิ่งทำให้อินจันรู้สึกประทับใจในทันที อินจันไป หลังจากพวกเขาได้ประสบความสำเร็จที่นั่น อินจันก็ไปเที่ยวเกาะอังกฤษจนได้รับเสียงชื่นชมอย่างมาก อย่างไรก็ตามกระแสธุรกิจในสยาม บีบให้ฮันเตอร์ต้องออกจากลอนดอนเพื่อมุ่งหน้าสู่กรุงเทพ แต่ถึงอย่างไรฮันเตอร์ก็ยังคงติดต่อกับอินจันเป็นประจำเป็นเวลาหลายปีหลังจากนั้นแต่หลังจากกลับมาฮันเตอร์ได้เดินทางกลับไปยังกัลกัตตาและพบหัวหน้าบริษัทอินเดียตะวันออกฮันเตอร์ พร้อมระบุว่ารัชกาลที่สามทรงละเมิดสนธิสัญญาเบอร์นี นอกจากนี้เขายังต้องการให้มีการจัดตั้งที่ปรึกษาของอังกฤษในกรุงเทพ โดยจะส่งเรือรบอังกฤษไปข่มขู่สยาม และเจรจาเรื่องภาษีนำเข้าอีกครั้ง ในที่สุดผู้ทรงอิทธิพลในอินเดียได้ตัดสินว่าข้อพิพาทดังกล่าวเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างฮันเตอร์กับกษัตริย์แห่งสยาม และไม่ดำเนินการใดๆ ในขณะที่คริสโตเฟอร์ฮาวีหนึ่งในผู้ช่วยของฮันเตอร์ภายในบริษัทยังคงดำเนินการธุรกิจในขณะที่ฮันเตอร์ไม่อยู่ ฮันเตอร์กลับมาในเดือนกรกฎาคม สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด เพื่อทวงหนี้คงค้างฮันเตอร์ออกจากกรุงเทพอย่างถาวรในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด เขากลับไปยังสกอตแลนด์บ้านเกิดของเขาและเสียชีวิตในกลาสโกว์เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ลูกชายของฮันเตอร์ โรเบิร์ต จูเนียร์ยังคงอยู่ในสยาม และรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับราชสำนักสยาม แต่หลังจากที่เขาเสียชีวิตในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันสี่ร้อยแปด เขาถูกฝังไว้ที่สุสานโปรเตสแตนต์ในกรุงเทพ ในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ในระหว่างภารกิจของเจมส์ บรูคในการขยายเงื่อนไขการอยู่อาศัย อย่างเสรีมากขึ้นสำหรับชาวยุโรปไม่ประสบผลสำเร็จพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าทรงตรัสโดยเฉพาะถึงพฤติกรรมของฮันเตอร์ว่าเป็นเหตุให้ปฏิเสธข้อตกลงใหม่ใดๆกษัตริย์ทรงไม่ไว้วางใจชาวยุโรปตลอดรัชสมัยของพระองค์ แต่เมื่อรัชกาลที่สี่เสด็จขึ้นครองราชย์ในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ความสัมพันธ์ทางการค้าเริ่มมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นพระมหากษัตริย์ทรงลงนามในสนธิสัญญาเบาริงในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด การค้าระหว่างสยามและบริเตนใหญ่มีการขยายตัวอย่างมาก